ว้าย ยอม ว้าย เฮ้ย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 ยอมเล่นยอมเล่น บอกว่าขนมหวานเขามันหวาน ยา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับและช่อดอกไม้
Love you, I love you so much, but my body.
ดำดงอินเตอร์ซะด้วยครับ
โอ้ยหนูพูดได้ โอ้ยใครเนาะ อุ้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย โทรถามที่บ้านนี้ฉันมาไหม เนี่ยแต่งตัวเหมือนเกิน ขอบคุณค่ะ ว่ายังเห็นเขาไม่ลองก็ต้องลอง มันเงียบมันเงียบ ไม่เงียบไม่ได้แต่มันเหงา ขอบคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวเงียบรู้สึกนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านน้องเนตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงดีจริงๆไปนั่งอยู่ตั้งไกลล่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยอะไรที่หูเนี่ย ไอ้ที่หู ดีๆนะดีๆ โอเค เฮ้ยหนูไปตามหาแฟนฉัน แฟนนี่นี่เนี่ย เอา เอาก็เขาเกี่ยวกับหนูแล้วเขาก็เป็นแฟนหนูดิ ไป
จะไปตามหาแฟนเหรอครับ
ไปตามหาแฟน
ถ้าจะไปตามหาแฟนวันนี้เราต้องไปแบบไม่ธรรมดา
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บของกัน เก็บของเก็บของก่อน
ขึ้นชื่อว่าน้องนุ่นดำดงดืนสาวน้อยมหัศจรรย์ ไม่มีธรรมดาแน่นอนครับ
จะไปหา
และยิ่งเป็นน้องสะใภ้ผมด้วยยิ่งไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
อุ้ยขี้เกียจว่ะ ไอ้เราจะไปหาแฟนชื่อว่า มัสวิน
ไปต่อจ้ะ ท่านผู้ชมครับณยังกลางป่าเจ้าเติ้ลเมื่อเข้าป่าก็ต้องปลอมตัวซะหน่อยฮะเป็นตัวอะไรล่ะวันนี้
ปัญญาเดี๋ยวคุณช่วยเช็คไมค์ด้วยนะคะไมค์ไม่ดังเลยค่ะ
เจอตัวแค่ โอ๊ย
เอ้ยไม่ใช่ไก่ทองปากชาละวัน ผิดเรื่องแล้ว กูบอกเขาว่าสั่งชุดให้น้องไปซื้อชุดบอกชุดไอเฮียเอาชุดตัวเฮียให้กู
อุ้ย
แล้วเก็บแล้วเก็บก็ไม่ค่อยได้พ่อให้มาเยอะด้วย
มีทั้งกล้วยเล็บมือนางและมึงทั้งโชว์
เออไม่ต้องห่วงของบ้านโป่งดีทุกคน
นี่นี่นี่มึงไม ไม่ต้องพูดนี่ตั้นนิ้วก้อยกูยังดูยิ่งใหญ่กว่าของมึงไง
ทำไม เออถ้าเกิดว่าของบ้านโป่งดีไม่จริงสาวโคราชสองคนไม่มาหาหรอกเว้ย ปะโธ่ มึงอยู่ห่างจากกูสามร้อยโลมึงยังมาหามึงคิดดู
มึงจะไปยากอะไรก็ซื้อบ้านอยู่ที่นี่เลย
ซื้อเลยเหรอ
กูพูดเล่น
อ้าว เอางี้เดี๋ยวซื้อบ้านฉันบอกให้
ว่าทุเรศอีเติ้ล กูหันไม่เห็นพอดีเลย
หากคิ้วมันนี่จับทางยากมากนะเดี๋ยวบางวันโคตรเข้าเดี๋ยววันโคตรออก
ไม่เติ้ล
ทำไม
เหมือนคนเป็นหูด
ถ้าเกิดถ้าเกิดโถ
ไม่ทุเรศว่ะ
ไม่ต้องทุเรศ แหมพอทีฉันทุเรศทีไอ้นุ๊กมันยังบอกตัวเองของมันจิ๊ดลิด
ถ้าใครนะถ้าใครไม่เห็นนะ
ขอบคุณมากนะ ทำไม
ทุกคนแนะนำให้ใช้กล้องจุลทรรศน์ ของไอ้เติ้ลน่ะ
ที่มึงเห็นอันนี้เนี่ย มันแค่ตอนที่มันยังไม่โกรธมันโกรธเมื่อไหร่มันชูคอขึ้นมาแล้วรู้เรื่องหูตาแตก พี่ครับอันนี้หนูถามจริงได้ไหมว่าใครเป็นคนบอกว่าฉากนี้ต้องให้ข้าวเกรียบให้ขนมของกิน ขอบคุณมากนะครับผมก็เอาครับ
เขาให้น้ำใจ
จ๋า เป็นก้อนเลย
แม่เขาบอกเป็นก้อนเลย ไอ้เติ้ลทำไมมึงไม่ save ให้มันดีๆเนี่ยคนอื่นเขาเห็นแล้วก็ทุเรศลูกตา
นี่ save แล้วนี่ใส่สเตย์สิบกว่าชั้นแล้ว มันยังโผล่มา ไอ้
ยุ อ๋อ
ไอ้จ๊ะ อืม ไม่ตัวเดียวมีปัญหาทั้งโรงลิเก
ลงเอามา
ได้ยินยัง
ได้แล้วกูได้ยินแล้ว
โอเค ขอบคุณมากนะครับขออภัยด้วยครับวันนี้เรามีไม้หลายตัวนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อเครื่องเสียงมาใหม่ หกสิบกว่าล้านมาลง
เดี๋ยวนะคะขอความกรุณาสักนิดนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางหลังกล้องไลฟ์สดท่านนั่งลงนะคะคนตรงนู้นมองไม่เห็นเลยค่ะ
ครับผม
เขาประกาศเนี่ยเขาให้ประกาศประกาศรอบที่สามแล้วนะคะท่านก็ยังไม่นั่งกันเลย
ครับ
ขอความกรุณาสักนิดนะคะ
นั่งกันหน่อยนะครับแล้วก็
นั่งกันหน่อยนะคะ
คนที่อยู่
Hi, my friend, sit down please.
อืม แปลแปลแปลเป็นไทยแปลว่า
แปลว่า
แปลว่าอะไร
ไปอึ
มึงเรียนที่ไหน เออนั่งนะครับแล้วก็อย่าอย่าอย่ายืนบังนะครับแล้วเวลากลับอย่าหยิบเครื่องขยายเรากลับไปด้วยนะฮะ งานที่แล้วสี่ห้าก้อนนะครับกลับติดมือไป ไม่คนคนนี้ รูปร่างหน้าตาช่างงามนะ
รูปร่างสักทุเรศนะ
จะเหมือนคนก็ไม่ใช่คน
มึงเหมือนควาย
ควายอะไรเก็ตพอยต์ขนาดนี้ แม่คนเอ๋ย ไม่ทราบว่า
มึง
<coughs> คุณมีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังผมอยากจะรู้ ไม่ได้ถาม ถามเขา มีแฟนหรือยังครับ
เคยมีแต่ตอนนี้กำลังหากำลังไปตามหาเขา
กำลังตามหาเหรอ
ใช่
หามานานหรือยัง
หาไม่นานหรอก
เหรอ แฟนคุณรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเผื่อผมรู้ผมได้ช่วยหา เฮ้ยนุ ป้ายมึงเริ่มเบี้ยวแล้วนะ
แหน
ขยับป้ายน้องๆหน่อยครับผม
คือ น้องบอกตาตีตีตาตีตี
ตาทำไมนะ
ตาตีตี
เอางี้ดีกว่าคุณชอบผู้ชายแบบไหนคุณลองบอกผมสิ ชอบผู้ชายแบบไหนสเปคสเปค
สูง สูงขาวตาตีจมจมูกโด่งปากห้อยมีตัวอักษรนอหนู
กูบอกให้ใบ้นี่มึงไม่ได้ใบ้เลยนะเนี่ย
ก็มึงบอกก็ให้กูพูดอ่ะ
สเปคเอางี้แล้วกันคุณคุณชอบปากห้อยเหรอ
แม่งนี่ไม่ชอบ
คุณชอบ
อีต้น
กูมี เอาของกูไปเดี๋ยวต้องมาด่ากูอีกว่ากูทำแตก
มึง
ทุกงาน นี่ของกูของกูไม่แตก
มึงเก็บได้ดิ
เดี๋ยวเก็บให้
ไม่ได้เอาไปปิดเป้ามึงนะน่ะ กูไม่อยากกินแล้ว
ก็มันไม่ได้โดนก็กินข้างนอกไปดิ
กูอีกซึ่ง กูว่านะ
ทำไม
มันเหมือนตุ่นยุงอ่ะ น่ะ
แต่ว่าเป็นยุงลายเพราะมันใหญ่มาก ตุ่มมันใหญ่มากเอางี้แล้วกันคุณบอกว่าคุณชอบอักษรนอหนู
ทุเรศ
ปากห้อย
ใช่
แฟนคุณคือโน้ตเชิญยิ้มเหรอ ใช่ไหม
เอาเอาเอาตรงนู้นเป็นยังไงกัน
นั่นบ้านนั่นอ๋อนั่นนั่นบ้านนุ่นเน่เหรอ
บ้านนุ่นเน่นั่นน่ะ
อ๋อนี่กลุ่มนี้ใช่ไหมที่เดินไปลงครัวแล้วกับข้าวเขาหมดไม่เหลือเลย
มึงก็หาว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สาเหตุ
กลุ่มเสื้อแล้วคนดูกู เอฟ ซี กูไหนวะไหนครับกลุ่มกลุ่มน้องเติ้ล
นี่นี่นี่สีเขียวนี่
เอ อ
อ๋อหัวใจสีเขียวเหรอเติ้ล
มี มีขยมเดี๋ยวเออสีเขียวดิ
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ย
ใต้ไฟที่ก็สีเขียวไหมสวยไหมล่ะ จ๋า ใครเรียกนักหนา อ๋อสักดินสอ เพื่อให้ดูทำไม
อ๋อเขาคือด้อมของสัตว์
กันว่าอะไรเชียงใหม่หวานมากเลย
เฮ้ยมึงอย่าพูดดิวะ
เออแล้วทริปทริปหน้าทริปไหนไปไหนกันอีก
ไม่รู้
ฮะ
ไอ้เติ้ล กูไม่รู้
เออเอางี้แล้วกันผมขอจีบคุณแต่ว่า
รูปร่างเหมือนหมอ
เดี๋ยวผมขอร้องจีบเพลงจีบคุณได้ไหมสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงไทยเดิมดีกว่า
เออเอา
ตุงเน่งตุงเน่งตุงเน่งเต็งตุงปงเต็ง
ศิลปะศิลปิน ต้องมีศาสตร์มีศิลป์ ของลิเกไทย
เดี๋ยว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 ไปไปดูดเฮ้ย ไปดูดเหรอ
ก็มึงให้กูมึงร้องเพลงอะไร
เพลงไทยเดิมไง
กูก็ร้องแบบไทยเดิมเนี่ย
มึงไทยแถบไหนไม่เคยเจอเลยแบบเนี้ย สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เดี๋ยวพอผมร้องคุณร้องต่อนะ
อ่ะร้องเลย
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่คอยพูดจาพาทีขวัญหรือดีดวงจันทรา
อย่ามาเกี่ยวกูนะ
ลองต่อ
เอออืม อืม ใจ เอา เอ่ย
เดี๋ยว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  หรือ หรือว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่คนไทยวะ อาจจะเป็นคนประเทศอื่นฟังฟังจากสำเนียงแล้วอาจจะเป็น คนเขมรคนเขมร เราต้องร้องภาษาเขมร เมียงปราเมียงปราโรคงงจงกงกงโรยต่างมึงเปรียงเปรียงพนมประนองตั้งองประลุกปิงเน่งปรา แม่งเหมือนเรือยนต์เลย เดี๋ยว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  กูว่าไม่ใช่เขมรนะทรงเนี้ย อัดอัด หรือว่าสำเนียงเขาอาจจะออกเท ทางจีนไหมทางอาจจะเป็นอาจจะเป็นทางจีนก็ได้นะ ปีซอปีซอเสียงเชียงคงกงนังตังกิ้งปังสังทังเล่งกงติ้งมงจังเล่งกงตงมิงเยา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว กูว่าไม่ได้เป็นที่เพลงแล้ว กูว่าน่าจะเป็นที่มึงเนี่ย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงดวงตาดวงใจแต่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมึงกับกูดวงใครดวงมัน
กูร้องไม่ถูกเหรอ
มึงกล้า ถามอีกเหรอที่มึงร้องเที่ยวเพลงด้วยเหรอ
พ่อกูสอนนานแบบนี้
พ่อมึงสอนมาแบบนี้ เอาอย่างงี้ผมไม่เสียเวลาก็ลงไปแล้วผมขอ
กูไม่อยากเสียเวลากับพวกไอ้หน้าควาย
อารมณ์มันนี่ขึ้นขึ้นลงลงเอาใจยากเหลือเกิน
ไปไปไปซะไปไปให้ไกลหน้ากูเลยนะ
ก่อนจะไปผมขอหอมกกหูคุณทีหนึ่งได้ไหม
มึงพูดอย่างนี้มึงหอมกกหูใช่ไหม
เออ
ได้
ขอกกหูโคตรเลยอ่ะ
ได้
จริงนะ
จริง
แป๊บหนึ่ง ดูไอ้โน้ไอ้โน้อยู่ป่ะครับไม่ใช่อ่ะ ไม่อยู่นะโอเคผมขอหอมกกหูทีหนึ่งพอนับหนึ่งถึงล้านแล้วหันมาเลย
ดึงถึงร้านมึงจะเลิกกี่โมง
เอาเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งถึงสอง
สาม
สอง
สาม
กูเอาแค่สองหนึ่งสองแบบนี้แบบเนี้ย แล้วมึงก็ เป็น อะไรมึง อะไรมึง
อย่าเข้ามากูมีพัก
กูไม่กลัวพระกูนับถือศาสนาคริสต์
เติ้ลโนออนนะครับ เห็นข้างหน้า